สวัสดีครับพบกับช่องเกษตรบ้านนาอีกแล้วครับผม วันนี้ออกมาไถนา ต่างหมู่บ้านนะครับไกลหน่อยประมาณ7 กิโลนี่แหละ เดี๋ยวดูสภาพพื้นที่นานะครับ นี่ ยังมีกองฝุ่นขี้วัวขี้ควายอยู่เลยนะครับ นี่ เขาเทไว้เป็นกองเป็นกองแล้วก็มีหินอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะไถก็ต้อง เก็บให้เรียบร้อยก่อนนะครับทำให้เขาก่อนนะนี่ เดี๋ยวดูนะ ผมก็จะใช้ผานหน้าดันนี่นะครับผานดันนี่แหละ ดัน ทิ้งไปเรื่อยๆนะครับ เขาบอกให้ไถเลยผมก็จัดการเลยนะครับ ก้อนหินมันหล่นจากถนนนะครับเขาทำถนนใหม่นะด้านบนนะ แล้วก็ จะดันไปไว้มุมนู้นนะครับ ใครที่เข้ามานะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกับช่องเกษตรบ้านนาจะตั้งกล้องก่อนนะครับ อันนี้เราก็ไถไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือประมาณสัก ฝั่งละ 4-5 รอบนี่แหละแต่ว่าฝั่งด้านนี้มันจะใหญ่กว่าฝั่งด้านนู้นนะครับ ฝั่งด้านนู้นจะเล็กนะพยายามกินฝั่งนี้ให้เยอะๆก่อนนะครับ อ่ะไปลุยกันเดี๋ยวมาดูกันว่าวิธี เก็บร่องตรงกลางให้ตรงๆแล้วก็ไม่ร่องลึกนะครับมีวิธีการยังไงนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมจะบอกไว้ก่อนว่า ผานไม่ต้อง ปรับลงลึกนะครับ แล้วก็ เกียร์รถนะครับ ผมจะใช้รอบสุดท้ายนี่จะเป็นเกียร์1ไฮนะ แล้วก็เวลาขับนะครับ ควรที่จะบังคับพวงมาลัยให้นิ่งๆนะครับ ถ้าคิดว่ามันลงลึกมากก็พยายามยก ผานขึ้นนิดนึงครับ แค่นี้แหละครับเคล็ดลับ ในการที่ไม่ให้ร่องลึกตรงกลางนะครับ แล้วก็ร่องตรงร่องสวยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับทำยังไงนะครับ ไป นะครับ ย้ายกล้องหน่อย มองไม่เห็นนะ มาดูตรงนี้กัน นี่ นี่นะครับ ด้านซ้ายเนี่ย วิ่งมาฝั่งนี้นะครับ นี่วิ่งฝั่งนี้นะ ให้ชิดฝั่งนี้นะครับ เวลาวิ่งนะ แล้วบังคับพวงมาลัยให้ตรงๆนะครับ ก่อนที่เราจะเก็บรอบสุดท้ายนะครับ เราควรเก็บหัวท้ายก่อนนะ สมมุติว่าเราจะออกด้านนี้นะครับ ให้เก็บด้านฝั่งนู้นก่อนนะครับ ด้านฝั่งนู้นนะ แล้วก็มาเก็บด้านฝั่งนี้แล้วก็ออกนี่นะครับ ผมจะออกที่เดิมนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้มันสูงมากครับ ตอนแรกคิดว่าจะข้ามได้แต่ว่ามันสูงมาก ข้ามไม่ได้นะครับ ก็ต้องออกฝั่งนี้เหมือนเดิมครับ อ่ะเอามาเก็บรอบสุดท้ายกัน แล้วก็เก็บหัวท้ายออกเลยนะครับ เป็นนั้นว่าเรียบร้อยครับนี่ โอ้กล้องทำไมมัวจัง ร่องลึกไม่ลึกก็ขึ้นอยู่กับปรับผานด้วยนะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเก็บ ฝั่งนี้แล้วก็ออกเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ